หลักการมีว่าทรัพยากรน้ำเป็นของส่วนรวม มีความสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม แต่ปัจจุบันหลายปัจจัยปัญหาได้ส่งผลต่อสังคมไทยให้เกิดความขัดแย้ง แย่งชิงทรัพยากรน้ำเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ยิ่งเฉพาะเมื่อเกิดภัยจากธรรมชาติ ทั้งๆที่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรน้ำอยู่ในหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทุ่งนาอย่างนี้ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวเนี่ย ถ้ามันแล้งถ้าฝนไม่ตกก็ทำอะไรไม่ได้อะเป็นน้ำฝนหมดแล้วเนี่ย
นาปรังไม่ได้ทำหรอก ต้องรอฝน เพราะแถวนี้มันจะไม่มีเขื่อนนะ แต่บางที่มันมี บางโซนอะมีบางโซนมันไม่มี ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ทำ
ต้องรอฝนอย่างเดียว
ถ้ามีก็รอมีน้ำ
ดังนั้นเมื่อมีกฎหมายแม่บทในการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศร่วมกัน องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้น เพื่อกำหนดหลักการพื้นฐานว่าด้วยเรื่องสิทธิในทรัพยากรน้ำ โดยมีรายละเอียดที่ชัดเจนว่า ทรัพยากรน้ำเป็นของส่วนรวม ทำให้ทุกคนทุกหน่วยงานมีสิทธิ์เข้าถึงและใช้ประโยชน์จากน้ำเท่าที่จำเป็นในประโยชน์ของตน โดยไม่เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลอื่นด้วยน้อมนำแนวพระราชดำรัสร่วมบริหารจัดการน้ำทั้งแผ่นดิน กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม